วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของโรงเรียนชินนุกูลวิทยาในการเรียนออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำ ลอกเลียนแบบ หารายได้แต่อย่างใด โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ผู้จัดทำ นางสาวยุพิน อรัญลักษณ์ ครูโรงเรียนชินนุกูลวิทยา รู้จักปัญหา ในชีวิตประจำวันนะคะของคนเรานะคะ ต้องทำกิจกรรมต่างๆมากมาย ซึ่งกิจกรรมบางอย่างเนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีการแก้ไขเพื่อทำกิจกรรมนั้นให้สำเร็จนะคะ อย่างเช่นปัญหาการไปโรงเรียนสายนะคะ อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ ดังตัวอย่างนี้นะคะ ตื่นสายนั่นเองนะคะ ใช้เวลาแต่งตัวนาน รับประทานอาหารเช้าช้า ปัญหารถติด ซึ่งปัญหาบางปัญหานอกจากเกิดจาก เอ่อ ขึ้นกับตัวเราแล้วนะคะ ยังส่งผลต่อผู้อื่นด้วยนะคะ เช่น การทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะ อาจจะเกิดจากความมักง่าย ไม่มีวินัยนะคะ ขาดความรับผิดชอบนะคะ ฉะนั้นเราควรทิ้งขยะให้ถูกที่หรือมีป้ายเตือนการทิ้งขยะนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาคิดนะคะว่า นักเรียนเนี่ยในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ พบเจอกับปัญหาอะไรบ้างนะคะ นักเรียนลองคิดดูซิ ติ๊กตอก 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 อ่า บางคนอาจจะพบเจอปัญหาเกี่ยวกับว่า เอ๊ะ สอบไม่ผ่าน ไม่สบาย หรือไปโรงเรียนสาย นอนตื่นสาย บางคนนะคะ อาจจะทำการบ้านไม่เสร็จนะคะ หรือบางคนรถติดนะคะ ในขณะที่นักเรียนเนี่ยเดินทางมาโรงเรียนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ ที่นักเรียนส่วนใหญ่แล้วกันนะคะ พบเจอกับปัญหาเหล่านี้นะคะ ทีนี้ปัญหาบางปัญหานะคะ นักเรียนอาจแก้ปัญหาได้ง่ายๆ บางปัญหาเนี่ยต้องใช้เวลานานกว่าจะแก้ไขได้นะคะ และที่สำคัญบางปัญหาอาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้หลายวิธี แต่ปัญหาทุกปัญหามีวิธีแก้ไขเสมอนะคะ ซึ่งการแก้ไขปัญหาเนี่ยต้องมีการวางแผนนะคะ เพื่อให้ทำงานได้สำเร็จนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ หนูดีเนี่ยไปโรงเรียนสายนะคะ เพราะใช้เวลาแต่งตัวนาน การแก้ปัญหานะคะ อาจทำได้โดยตื่นนอนให้เร็วขึ้น หรือแต่งตัวให้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งทั้งสองวิธีนี้เนี่ยจะทำให้หนูดีไปโรงเรียนได้ทันเวลา อ่ะ นักเรียนมาดูวิธีที่ทำให้ไปโรงเรียนสายนะคะ เริ่มต้น เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ตื่นนอน แปดนาฬิกานะคะ อาบน้ำแต่งตัว สามสิบนาทีนะคะ แปดโมงยี่สิบนาทีนะคะ เดินทางไปโรงเรียนใช้เวลา ยี่สิบนาที ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ถึงโรงเรียนสายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนลองมาดูวิธีที่ทำให้ไปโรงเรียนได้ทันเวลานะคะ เริ่มต้นนะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาที ตื่นนอน เจ็ดนาฬิกานะคะ อาบน้ำแต่งตัว สามสิบนาที เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที เดินทางไปโรงเรียน ยี่สิบนาที ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ถึงโรงเรียนทันเวลาค่ะ ปัจจุบันนะคะ มันมีเครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์และก็ตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ อย่างเช่น นักเรียนเนี่ยมีนาฬิกาที่ตั้งเวลาปลุกให้ตื่นเช้าได้นะคะ และนาฬิกานะคะ ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น ปลุกตามเวลานะคะ ปลุกตามเวลาในที่นี้คือนักเรียนตั้งนาฬิกาไว้ว่า เอ๊ะ ฉันจะตื่นนอนตอน เจ็ดนาฬิกานะคะ นักเรียนก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ซึ่งนาฬิกาปลุกอาจจะเป็นนาฬิกาปลุกที่ตั้งโต๊ะหรือใช้มือถือในการตั้งเวลาปลุกก็ได้นะคะ นาฬิกายังใช้บอกเวลาได้ด้วยนะคะ และนาฬิกายังใช้จับเวลานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่อง ของกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการรู้จักปัญหา กิจกรรมที่นักเรียนต้องทำคือหน้าที่ หน้าที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งหน้าที่สิบสองข้อสองและหน้าที่สิบสามข้อสามนักเรียนเปิดหนังสือนะคะ มาดูหน้าที่ที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งก่อนนะคะเขาบอกว่าในชีวิตประจำวันนักเรียนเคยพบปัญหาเหมือนเด็กในภาพใดบ้างนะคะ ถ้านักเรียนพบปัญหาเหมือนเด็กในภาพให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกนะคะลงในวงกลมหน้าข้อความนะคะ จะมีภาพทั้งหมดหกภาพนะคะ ภาพในหนังสือกับภาพที่ครูนำมาเสนอเนี่ยภาพอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ความหมายเดียวกันดูภาพที่หนึ่งเขาบอกว่าสอบไม่ผ่าน ถ้านักเรียนคิดว่าตัวเองเคยที่สอบไม่ผ่านให้ขีดเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมค่ะ ภาพที่สองไม่สบาย ภาพที่สามรถติด ภาพที่สี่คำนวณเลข ภาพที่ห้าตื่นสาย และภาพสุดท้ายคือไปโรงเรียนสายนั่นเองนะคะถ้าภาพใดนะคะตรงกับปัญหาของนักเรียนให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไป หน้าที่สิบสองนะคะข้อสองนะคะก็บอกว่านักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์แล้วตอบคำถามนะคะเขากำหนดสถานการณ์มาให้เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อพลอยค่ะเขาบอกว่าพลอยไม่ชอบอ่านหนังสือเรียนจึงสอบไม่ผ่านอ่ะอันนี้คือสถานการณ์ที่เขากำหนดนักเรียนมาดูข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะเขาบอกว่าข้อใดคือปัญหา นะคะข้อใดคือปัญหาให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะคะ ก็บอกว่า พลอยไม่ชอบอ่านหนังสือเรียน ข้อความที่สองพลอยชอบดูการ์ตูน ข้อความที่สามพลอยสอบไม่ผ่าน ถ้านักเรียนคิดว่าปัญหาของพลอยคือการสอบไม่ผ่านให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมแบบนี้นะคะ แต่ถ้านักเรียนคิดว่าพลอยปัญหาของพลอยคือไม่ชอบอ่านหนังสือก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปในข้อที่พลอยไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ มาดูข้อ สองจุดสอง ข้อใดคือสาเหตุของปัญหานะคะสาเหตุของปัญหาให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมนะคะเขาบอกว่าพลอยไม่ชอบอ่านหนังสือเรียน สอง พลอยชอบดูการ์ตูน สาม พลอยสอบไม่ผ่าน นักเรียนลองวิเคราะห์นะคะว่าสาเหตุของปัญหาคืออะไรถ้านักเรียนทราบแล้วให้ขีดเครื่องหมายถูกลงไป มาดูข้อ สองจุดสาม เขาบอกว่าหากนักเรียนเป็นพลอย นักเรียนจะทำอย่างไรให้ตนเองสอบผ่าน นะคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่า นักเรียนวิเคราะห์จากปัญหาของพลอยคืออะไร สาเหตุของปัญหาที่พลอยสอบไม่ผ่านคืออะไร แล้วนักเรียนลองคิดดูว่าถ้านักเรียนเป็นพลอย นักเรียนจะทำอย่างไรให้ตัวเองสอบผ่านนะคะ นักเรียนก็เขียนมานะคะ มาดูหน้าที่ สิบสาม ข้อ สาม ค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการแต่งตัวโดยเขียนตัวเลขลงในวงกลมนะคะ เขาจะมีภาพเด็กผู้ชายมาให้นะคะ มีเสื้อนักเรียน กางเกง ถุงเท้า เข็มขัด รองเท้า แล้วก็เสื้อซับในนะคะ อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะใส่ชุดนักเรียนนะคะ เราควรใส่เสื้อซับในก่อนถูกไหมคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แล้วก็เขียนเลขหนึ่งลงไปในวงกลม และนักเรียนก็ลองวิเคราะห์ดูว่าหลังจากที่นักเรียนเนี่ยใส่เสื้อซับในเรียบร้อยแล้ว อะไรนะคะที่นักเรียนต้องนำใส่ในร่างกายของเรานะคะ เป็นเสื้อก่อนหรือเปล่า หรือนักเรียนใส่กางเกงก่อนที่จะใส่เสื้อ หรือ นักเรียนคาดเข็มขัดก่อนที่จะใส่กางเกงได้ไหมคะ ก็ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นนักเรียนลองวิเคราะห์ดูว่านักเรียนจะเรียงลำดับการแต่งตัวอย่างไรนะคะ ก็จะมีสามหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของหน้าที่ สิบสี่ และ สิบห้า กันนะคะ ตามลำดับนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านที่ครูได้มอบให้นะคะ อยู่บ้านนะคะ ทบทวนบทเรียนไปในแต่ละวิชานะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาที่ออกไปไหนก็ใส่แมสนะคะ พกเจลล้างมือนะคะ เพื่อป้องกันโควิดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Make more time.